แฮชแท็ก แบนสินค้า แบนบริษัท หรือแบนธุรกิจนู่นนี่ ขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยบนโซเชียลมีเดียใช้แท็กติกนี้ในการเปิดโปงธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่ไม่ส่งเสริมหรือขัดขวางการเรียกร้องประชาธิปไตยครับ อีกฝากฝั่งก็จะบอกว่าโหทำแบบนี้เท่ากับคุกคามบริษัทเขาน่ะสิ คำถามก็คือการแบนสินค้าเกี่ยวอะไรกับการเรียกร้องประชาธิปไตย คำตอบคือเกี่ยวกันมาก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 ครับ เวลาเรากำลังเรียกร้องประชาธิปไตย เรากำลังย้ำว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ และมีหน้าที่ในฐานะพลเมือง นั่นคือหน้าที่ในการปกป้องประชาธิปไตย และส่งเสริมสิทธิมนุษยชนของทุกคนให้เกิดขึ้นในสังคม และคำว่าประชาชนในที่นี้ครับ ไม่ได้หมายถึงแค่บุคคลธรรมดา แต่ยังรวมถึงนิติบุคคล ซึ่งก็คือธุรกิจด้วย ถามว่าธุรกิจเกี่ยวอะไรด้วย พอพูดถึงเรื่องนี้ครับ ก็ต้องอ้างถึงแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนของกระทรวงยุติธรรมครับ ซึ่งประกาศใช้เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาทำความรู้จักกับสิ่งนี้ครับ เพื่อให้การแบนธุรกิจที่ไม่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนของคุณมีน้ำหนักและชอบธรรม มาเริ่มต้นจากการเรียกไอ้เจ้าสิ่งนี้ก่อนนะครับ แผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยครับ มีชื่อเล่นว่า NAP ซึ่งก็เป็นชื่อย่อของภาษาอังกฤษครับ มาจากคำว่า National Action Plan on Business and Human Rights เจ้า NAP ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับ ก็เขียนขึ้นมาจากหลักการสากลของ ยู เอ็น ครับ ที่พูดถึงเรื่องหน้าที่ของรัฐในการที่จะคุ้มครองประชาชนไม่ให้ถูกละเมิด หน้าที่ของภาคธุรกิจครับที่จะต้องเคารพสิทธิมนุษยชน และเมื่อเกิดการละเมิดครับ รัฐและธุรกิจจะต้องเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบครับ นอกจากประยุทธ์แล้ว ภาคธุรกิจก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยเหรอ ใช่แล้วครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ คณะทำงานของ ยู เอ็น ครับ เผยแพร่ข้อสังเกตเบื้องต้นเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชน จากการดำเนินธุรกิจของภาคเอกชน ภาครัฐวิสาหกิจ และภาครัฐบาลในประเทศไทยครับ ซึ่งมีความยาว สิบห้า หน้า เรื่องที่พูดถึงนะครับ ก็อย่างเช่น การขับไล่ประชาชนออกจากพื้นที่ เพื่อจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ การใช้กฎหมายในการฟ้องปิดปากประชาชนที่เรียกร้องเพื่อสิทธิของตัวเองครับ การบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ในภาคเกษตรและการก่อสร้าง และรวมไปถึงการจับกุมผู้ค้าบริการทางเพศครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดครับ ผู้กระทำก็คือรัฐและภาคธุรกิจครับ ที่เป็นคนละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เราจึงต้องมี NAP ครับ NAP ฉบับนี้ครับเป็นแนวปฏิบัติให้ภาคธุรกิจ ภาครัฐวิสาหกิจและภาครัฐครับในการเคารพสิทธิมนุษยชนของประชาชน สี่ ด้านด้วยกันครับ ด้านแรงงาน ด้านที่ดิน ชุมชน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการลงทุนระหว่างประเทศ และด้านสุดท้ายครับ ซึ่งตรงกับการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในเวลานี้ด้วย นั่นก็คือด้านนักปกป้องสิทธิมนุษยชนครับ ในด้านนี้ครับ NAP บอกว่าธุรกิจต้องเข้าใจผู้ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิครับ นั่นแปลว่าเมื่อประชาชนตั้งคำถามถึงการละเมิดสิทธิจากการดำเนินธุรกิจครับ บริษัทจะต้องหาทางเจรจาไกล่เกลี่ย และหลีกเลี่ยงการฟ้องดำเนินคดีกับนักปกป้องสิทธิมนุษยชนครับ แต่ NAP ก็ถูกตั้งคำถามถึง Impact ของมันครับ เครือข่ายภาคประชาชนที่ติดตามสถานการณ์ธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนมาครบ หนึ่ง ปีของ NAP เนี่ยนะครับ ก็บอกว่ายังคงเกิดกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากขึ้นครับ อย่างเช่นการใช้กฎหมายฟ้องปิดปากนักปกป้องสิทธิมนุษยชนครับ การกีดกันไม่ให้แรงงานข้ามชาติตั้งสหภาพแรงงาน และการผลักดันโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมด้วยกระบวนการที่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบนธุรกิจหนึ่งนะครับที่ไม่เคารพสิทธิมนุษยชน แล้วก็มีคนบอกว่าอู้เป็นการแบนที่ไร้หลักการเหตุผล ลองชวนเขาไปอ่าน NAP ดูนะครับ